โอเค วันนี้เราก็จะมาตามล่าบาวใหม่กันนะครับ ซึ่งค่อนข้างคาดหวังเลยว่ามันต้องออกดีๆมา ในรอบนี้รู้สึกว่าดวงจะมา ก็เลยมาอัดในช่วงนี้นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เยอะไหม คือบาวใหม่อ่ะผมไปเล่นใน ไอ ดี หลักแล้ว ผมรู้สึกว่าตัวมันอ่ะ คือค่อนข้างพึ่งของเยอะ มากๆ หลายๆ ไอ ดี สำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นใหม่อ่ะเขามันไม่ค่อยมีแบบ ไอเทมลดแร่เนาะ ซึ่งบาวใหม่มันแบบมันเหมือนมายากลน่ะ มันต้องใช้รถแร่เยอะมาก ซึ่งผมว่าอย่างต่ำอ่ะต้องมีแบบ รถแร่สามช่องอ่ะ แล้วตัวนี้แบบ ทำแร่แบบหลักร้อยแบบ ร้อยน้อยๆอ่ะทำยากอยู่ เอ้ยได้มาแล้ว ตัวแรกนะครับ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าคุณมีของอ่ะ ควรปั้นเลยตัวเนี้ย ผมมองว่ามัน เก่งกว่า ไอ้นี่เก่งกว่า Messenger อีก Messenger บาวคือ ไอ้บาว ยมทูต เออ ผมว่ามันเก่งกว่า เพราะว่ามันมีผักเรื่อยๆ แล้วก็ skill แอนิเมชันมันอะไม่ว่าจะเป็น skill โจมตีหรือว่า skill buff อะมันไวมาก แล้วอีกอย่างที่ผมชอบก็คือ คนไทยสร้าง แล้วยุนเขาเอาแบบเอาไปทำให้อ่ะ เออ อันนี้ยิ่งชอบเลย เพราะว่า ตอนแรกๆอ่ะไอตัวเนี้ยมัน เขาจะเอามาแค่เป็นปกเกมไม่ใช่นะ ไอเนี้ย ไอ ไอบาวตัวเนี้ย แต่ว่า ไปไปมาๆคนไทยก็ไปเรียกร้องว่าแบบ เออ ขอแบบ ทำเป็นตัวได้ไหมเหมือนไอ้ใช่นะ เหมือนไอ้บาวไก่ทองเขาก็เลยทำมาให้นะครับ ใดๆก็แล้วแต่วันนี้ผมก็คาดหวังว่ามันจะออกมาให้ผมสัก ยังต่ำกว่าสิบตัว คาดหวังว่าประมาณประมาณนั้นนะ เพราะว่าผมเอามาสุ่มกับบอสมืดด้วยไง ตัวมันเป็นแบบตัวเมตาคู่อะ แต่ว่ามันก็แอบปั้นยากเนาะสำหรับ ไอ ดี ใหม่ เพราะว่า นั่นแหละมันเป็น ธาตุมืด มันต้องใช้ไอ้กบชมพู ซึ่งมันหายากมาก ตอนผมปั้น ไอ ดี ของผมใช่ไหม ในการที่จะทำมืดตันหนึ่งตัว ผมไม่ได้เติมเลยนะ แบบเป็นสายฟรีอะ กว่าจะทำมืดตันหนึ่งตัว คือ ใช้เวลาอย่างต่ำห้าเดือน เกมมันแจกช่วงแรกๆเป็นพวกกบฟ้าอะไรเงี้ยผ่านด่าน ซึ่งมันไม่แจกกบชมพูนะครับ มันต้องแบบ เล่นกิลเอาของไปแลก เอากบไปย่อย แล้วก็ โอ้โห เยอะแยะไปหมด กว่าจะได้ แม็กหนึ่งตัวแอบยาก นั่นแหละ โอเค มาดูกันว่าจะออกไหม อือหือไม่ออก มาเหอะ คือตอนผมมาสุ่มเฉลี่ยใช่ไหม คือ ไอ ดี หนึ่งที่ผมสุ่มอ่ะ ก็จะประมาณประมาณแบบ สี่สิบ ตัวต่อ ไอ ดี เนี่ยออกแล้วออกแล้ว เยี่ยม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  สี่สิบ ตัวต่อ ไอ ดี แล้วมันมีสี่จอ คือค่าเฉลี่ยตอนผมเปิดหนึ่งเซตอ่ะ มันจะออกหนึ่งตัว มันหมายความว่าคนที่แบบ สุ่มโดยทั่วไปอ่ะ คือคุณดองตั๋วมาประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ ตั๋วก็น่าจะออกแล้วนะ มันไม่ได้ออกยากขนาดนั้นน่ะ อืม เนี่ยเห็นไหมออกอีกละ แต่ว่ารหัสใครที่มันจะไม่ออกมันก็ไม่ออกจริงๆนะ มันจะแบบดวงดีเป็นรอบๆกัน นั่นแหละนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมนี้หลาย ไอ ดี นะ โอเค รอบนี้มันก็ออกให้ผมมาสองตัวแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าไอ้ตัวข้างล่างจะออกให้ผมนะ ถ้าออกมานี่คือดีเลย เดี๋ยวแบบตั๋วสักยี่สิบก็น่าจะพักแล้วนะครับ โอเค เหมือนจะได้ทำอย่างนั้น และสำหรับใครที่ต้องการ ไอ ดี ป้ายเหลืองราคาถูกปลอดภัยสามารถมาดูที่เพจผมได้เลยนะครับ และถ้าใครต้องการทางเลือกที่มากขึ้นก็สามารถมาดูที่เว็บไซต์ผมได้นะครับ เว็บไซต์จะแปะไว้ที่หน้าเพจผม ส่วนลิงก์เพจของผมก็จะเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเค เรามาต่อกัน รับของก่อนนะ ใน mission ไม่ค่อยได้รับของนะฮะ <laughs> โอเค มา โบะแรก โอเค ออกตัวหน้าตู้เป็นโคนี่มาไชนีสเนี่ยผมไม่อยากได้นะครับ เพราะว่าไอตัวหน้าตู้เนี่ยไม่ว่ามันจะเก่งยังไงเหมือนไอโคนี่ที่มันเอามาเล่นคู่กับบินโดเนี่ย สุดท้ายมันก็เอามายัดไว้ในตู้ธรรมดาทั่วไปนะครับเดือนหน้า ไม่มีความจำเป็นต้องแบบมานั่งสุ่มเพื่อให้ได้ทันทีนะ สักวันมันก็ต้องเอามาแจกเหมือนเดิมนั่นแหละ แถมไอตัวแบบเนี้ยมัน ปีหน้าเอามาแจกฟรีด้วย เหมือนไอแจกในตั๋วลุงเนี่ย แต่มันก็ไม่ออกให้ผมเลยฮะ ไอตัว บาวใหม่ อะเฮือก จุก จุก อื้อหือ กินแซบเลย เกม ตั๋วผมเนี่ย นี่ออกจากบาว ที่ผมไม่อยากได้ อื้อหือ แซลลี่แมชชีน ไอตัวซ้ายบน เคยเห็นช่วงหนึ่งไอตำนานเอามาเล่นกันนะ ไม่รู้ว่าเอามาเล่นปั่นๆไหม แบบเขาเห็นแบบบางทีมเขาเอามาติดทีมด้วย อืม อาจจะมีความเก่งของมันหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน มา ผมอยากให้เกมเนี่ยแบบสักวันหนึ่งนะ เหมือนสมัยก่อนที่แบบมันไม่ได้เอาเอาตังมายัดสู้กันอะไรเงี้ย สมัยนี้แบบเหมือนแบบผมเล่นเกมใช่ไหมแบบเอ้ยคุณมีตังคุณก็เอาตังมาสู้กันสิ เหมือนโยนตังสู้กันอะเติมเพชรแล้วก็เอาของในเดือนนั้นๆมา แล้วก็เอาไอ้ของนั้นมาสู้กัน อยากจะโยนตังสู้กันเลยพวกพวกลีกตำนานเนี่ย สมัยก่อนตอนแบบจะขึ้นลีกก็มีแบบแผนอัดหน้าบ้านแผนนั่นนู่นนี่แล้ว สมัยนี้ไม่มีนะครับ หาตัวละครเก่งๆมายัด หาคอมโบดีๆมาสู้ โอเค แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ ต้องเล่นตามเกม เฮ้ยมาแล้ว โอ้โห กว่าจะมา กว่าคุณจะมา พวก ไอ ดี ที่เหลือเนี่ย ผมคาดหวังอยู่นะ ให้มันออกมาเบิ้ลเลยอะ นี่ ที่ผมต้องไปทำไอ้เลขเกม ไอ ดี คือบางทีผมจำไม่ได้นะครับ ว่ามันออกใน ไอ ดี ไหนอะ ผมก็ต้องมาดูย้อนหลังว่ามันออกใน ไอ ดี ไหน ลูกค้าสามารถทักมาที่เพจผมได้นะครับ ถ้าอยากซื้อบาวพวกเนี้ย ผมขายไม่แพงเลย แล้วบาง ไอ ดี ก็แบบมีแบบตั๋วเยอะด้วย บี้เยอะด้วย เอาไปพร้อมปั้นกันนะครับ โอ้โห แต่มันไม่ออกให้ฉันเลย มาต่อกันดีกว่า ปึ๊บ มา ที่ผมสุ่มนี่ก็เป็นคลิปดองนะ ดองมาก นานแบบนานมากๆอ่ะ อือหือ อือหือ เฮ้ย ไอโคนี่ที่มันบินอ่ะ เก่งอยู่นะ เอามาเล่นได้นะครับ เด็กเริ่มต้น ตัวมันแอบตีแรงอยู่เหมือนกัน ผมให้เป็นบินท็อปสามอ่ะของเกมเนี้ย ถ้านับความจบป้อมไวนะ โอ้ย โอ้อ่างอาบน้ำ ตัวละครที่เคยเก่ง อืม ไม่ออกเลยอ่ะ มาให้ฉันเถอะ โอ้โห พี่ชาย ทำกันแบบนี้ไม่ได้นะ ลุย เทียจอ ต้องทำแบบนี้เพื่อออกเป็นไสยศาสตร์นะครับ ทำตามได้ถ้ามันออก มา อุ้ยทำไมไอดีขวาล่างตัวมันน้อยอะครับ โอ้โห ต้อง นั่งสุ่มแยกทีละอัน โบะ แอบจุก อืม มันจะไม่ออกให้เลยฮะ ทำไมช่วงหลังๆของคลิปมันไม่ออกให้ฉันแล้วเนี่ย ต้องใช้บี้นะ ถึงกับต้องใช้บี้เลยนะครับ โอ้โห โอ้ผมซีดเลยว่ะ เช็คก่อนว่ามีของ ที่อาจจะรับได้เร็วๆนี้ไหมเอ้ยมีอยู่ พวก ตัว มา ไอดีขวาล่างทำไมตั๋วมันน้อยยังอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น่าจะเอามาสุ่มไอดี โอ้โห มันจะไม่ออกให้ฉันจริงหรอ อยากได้ตัวเนี้ยทำไสยศาสตร์ละ อือหือ โอ้โหของหมดละ แป๊บเดียว อือหือ อุ้ย โห รู้เปล่าว่าผมลุ้นมากเลยว่ามันจะออกมาตอนไหนเนี่ย มันยังไม่ออกให้ฉันอีกอะ นี่แหละครับ คนที่สุ่มแล้วมันจะไม่ออกก็คือมันจะไม่ออกจริงๆนะ บาง ไอ ดี ก็เป็นประมาณนี้แหละ มา โอเค จบ อืม ไอดีซ้ายบนนี่แอบสวยอยู่เหมือนกันนะ มีมาซิลด้วย พูดถึงมาซิลมันเป็นตัวละครที่แบบ บางคนก็จัดให้ tier มันอยู่สูง บางคนก็จัดให้ tier มันอยู่แบบ ไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่สำหรับผมอะคือตัวละครมันเก่งนะสำหรับ ลีกที่แบบ มาร์ทสามอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวมันเหมือนแบบโคนี่โซดาที่แบบยิงทีมันยิงทั้ง map แล้วก็มีใบด้วย แล้วก็เป็น damage ธาตุไม้อีก แต่ว่าแบบ นะ ก็เข้าใจแหละว่า skill มันออกช้า แล้วก็ มันเดินช้า มันทำหลาย ๆ อย่างช้าไปหมดเลยอะ มันไม่เหมือนตัวว่องไวแบบโซดา มันก็เลยแบบ ไม่ได้เก่งเท่าโซดานะครับ แต่ผมก็ชอบตัวละครมันอยู่นะ เก่ง แต่ถึงแม้จะแทนรูเดียสไม่ได้ก็เถอะ combo เฉพาะมันไม่มีอะถ้ามันมี combo เฉพาะแบบเพิ่มแร่หนึ่งพันผมว่าติด meta ด้วย อาจจะให้แบบเก่งพอๆกับรูเดียสเลยอะ แต่ผมก็เข้าใจเกมแหละว่าเขาคงไม่ให้แบบ อยากยัดเพิ่มแร่หนึ่งพันมาหลาย collabo เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเฟ้อเกิน เพราะว่าตอนนี้บางทีมเขาก็แบบใช้บากิอยู่เนาะมา combo เพิ่มแร่หนึ่งพันถึงแม้ตัวมันจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็เถอะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้ามัน collabo ใหม่ๆมา มันก็ไม่ได้ประยุกต์ใช้ มันกลายเป็นว่า อืม เหมือนเอาตังมาโยนสู้กันเพื่อหาตัวละครใหม่อะไรเงี้ย เกมก็คงไม่อยากให้เป็นภาพนั้น แถมมันจะของเฟ้อขึ้นเรื่อยๆด้วยแบบ เอ้ยเพิ่มแร่หนึ่งพันมาอีกแล้ว เดี๋ยวมันก็ต้องหาแสงมืดมาแบบบอสมืดอะไรเงี้ย ตัวแก้เพิ่มแร่หนึ่งพันเหมือนไอ้บอสเนี่ย ตัวแก้หยุด บอสมาทีเดียวนี่ตัวหยุดเวลานี่แบบหายหมดเลยอะ เปลี่ยน combo กันหมดเลย อือหือมันจะไม่ออกให้ผมเลยเหรอ ถามจริง นายไม่จำเป็นต้องทำให้มันหนักขนาดนี้ก็ได้ จะไม่ออกให้ฉันเลย โอ้โห อย่างน้อยออกมาให้ชื่นใจได้ไหม นายก็ เก่งแหละ แต่ว่า ช่วยออกมาแบบง่ายๆได้ไหม ต้นคลิปนี่ออกมาดียัง หึ เป็นไร โอ้โห โอ้โห ผมกุมขมับแล้วเนี่ย มันเกลือแบบเกลือเกลือเกิน เกมกาชาที่เรารัก เอาตั๋วไปแลกเกลือ อือหือ อือหือ ผมไม่ได้คาดหวังนะ ว่ามันจะออกให้อะ แต่ในใจลึกๆก็คาดหวังอยู่แหละ เฮ้ย โดยเฉพาะ ไอ ดี ซ้ายบน มา อี พี แบบของเดือนหน้า ผมมีแผนจะเอาบี้มาสุ่ม เกียร์ให้ดูนะครับ เป็นแผนที่ คิดว่าทุกคนอยากดู หรือไม่ก็แบบ หา ไอ ดี ที่ รูบี้ เจ็ดพัน เดี๋ยวเอาแบบมานั่งสุ่มเดือนหน้าให้ดู เพราะว่าเดือนหน้าเป็นเดือนเกียร์นะ เกียร์น่าจะออกมาโหดมากๆอ่ะ อืม โอ้โห แชท ไม่ออกเลยอ่ะ ผมไม่ได้เจอหน้าเขามาแบบจะแรมปีเนี่ย คุณบาวใหม่เนี่ย คุณบาวนักรบ ออกให้เหอะ เมื่อกี้ผมเห็นไอ้ตัวขวาบนมันออกเป็นหน้าบาว ผมแอบดีใจนิดนึงนะ มันก็ยังไม่ออกให้ผมอะ โห ไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์ต้องเข้าละ แผนของผมอะ ก็คือ ผมอาจจะจ้องหน้ามันก่อน ผมให้รู้ว่า ฉันเนี่ยแหละ คือคนที่ต้องได้แก แล้วก็กดทีเผลอไปเลย หนึ่ง สอง สาม เอากดไม่ติด สาม สี่ มากดทีเผลอ ออกให้เหอะ นี่ไง ทีเผลอ เป็นไง สูตรผมใช้ได้นะครับ อย่าทำ อย่าทำให้แบบมันแบบตั้งตัวได้นะ ถ้ามันตั้งตัวได้มันจะไม่ออกนะ มันแบบ เฮ้ย ถ้านายอยากจะได้ฉันอะ นายก็ต้อง จีบฉันสิ ฉันก็ต้องเล่นตัว แต่ว่าในกรณีที่แบบ มันโดนเงี้ยมันไม่ได้ตั้งตัวนะครับมันโดนเราเล่นเลย นี่ เป็นสูตรนะครับ ไอดีขวาบนนี่แอบสวยนะ แต่ว่าถ้าผมเอาไปปั้นก็แอบเล่นยากนิดนึงอ่ะแต่ว่าถ้าแบบปั้นแล้วแบบ ถึงในจุดจุดหนึ่งไอดีมันก็จะไปไกลมากเลยนะเพราะว่าแบบมันตัว meta ล้วนอ่ะ และ meta แสงมืดมันก็อยู่นานนาน นั่นแหละนะครับ มา เซตถัดไป เซตสุดท้ายของวันนี้ ทุกไอดีตัวเยอะหมดเลย ผมเอาไอเซตนี้มาจัดให้เป็นเซอร์ไพรส์ของทุกคนนะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้กี่อัน ไม่สิกี่ตัว อือหือ โอ้โห Lucky Cat อือหือ ผมแอบน้อยๆนะ หรือว่ามันตั้งตัวได้วะมันก็เลยไม่ออกให้ผมอะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใช้สูตรด้วย เผื่อออก โบะ โบะโอเค โอเค เล่นตัวนะเราอะฮะ เป็นไรมากปะ ไม่จำเป็นต้องขนาดเนี้ยเล่นตัวเกิน โบะโอ้โห คือผมว่าจะพักที่ยี่สิบตัวนะครับ ตอนเนี้ย ถ้ามันมันไม่ออกก็คือไม่ออก แต่ถ้ามันออกอ่ะ ก็คือ เซอร์ไพรส์โอเค ก็คลิปนี้อาจจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะครับ บาย